คือว่ามันเบียดเบียดเบียดเขามาแบกขาวจาก
อ่า ผมพี่น้อง มาจะได้กินข้าวน้อง
นั่งขาวยังก็ซื้อคน
โคตรเผ็ด บักพริกปลอมมั้เนาะ
ย่านอยู่ย่านเราพริกปลอมอยู่
ของแท้มัน
ดาวยัง
ของแท้อำนาจเจริญเอ้ย อุบลนี่เฮาต้องบ้านหัวเรือพี่น้องบ้านหัวเรือบักพริกเผ็ดต้องบ้านหัวเรือครับ
การกล้วย
เฮ็ดแท้ๆวะดิ
เผ็ดแท้ๆครับ
การกล้วย มองได้เขารับล้างทั้งน้ำมัน ราคาน่ารักน่ารัก
บักพริกเผ็ดบ้านหัวเรือเด้อของแท้อุบล
ทานรับล่าง น้องชัวไปมั้ง
เผ็ดจริงด้วยพี่เนี่ยไอ้ผมกินแค่นี้เผ็ดแล้วเนี่ย
ฮะ
ว่ากล่าวว่ามันเราพยานมันนะ
นะ
พริกเผ็ดพริกมันเผ็ดเผ็ดมากแต่จะเรียกว่าเผ็ดมาก
กูไปซอยมึงไปเที่ยวมึงกูว่ากูบีบคอมึงเลย
นะใส่หน่อย
ลูกน้องชัว
ให้มันเข้ากันนิดหน่อย
ทีเดียวค่อยเอาเลยเนาะ
แม่ครับ
มันบ่พ่อพี่มันบ่พ่อ พี่พี่
พร้อมแล้วครับพี่พร้อมแล้ว
โอเค
พี่เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่หมอสวัสดีครับ
ไปนั่งตัวขาว่าไปนั่งตัวขา
สวัสดีครับ
เอ้ยเลือด
เมนูจ่าเชียรจัดให้เด้อครับมื้อนี้จัดให้คือเก่าพี่น้องเลย
ไม่ ไปนั่งหาอยู่หุ่นเนี่ย
ใส่เลือดเล็กน้อยเนาะ
เลือดพอไหมพี่
เลือดบ่พอเด้อ
เดี๋ยว กินลูกกูเมาเลยนะ
จะ ไอ้สลันสลัน หาหาได้หน่อยไปเอาโต๊ะอยู่หน้าเพื่อนโต๊ะมาจากสองสามโต๊ะนั่นอยู่หั่น
อันของพี่ผมว่ามันบ่ค้าง
เฮ้ยแก้วกินน้ำเนี่ยเพื่อนเอาแก้วกินหวานเนี่ย
หาเอาหมูเอาไปยกเอาก็ได้น้องเฮานี่
เราเออ
เออเอา เล็กหน่อยมันไปกินเขาอยู่ยังบ่มา
มา มาเนี่ย
ขายเข้าหกร้อย
ไปเนี่ย
กะละมังไง
ที่อยู่ใจ ยกฟังก่อน
ขายของเรานี่ละ มัน
เรียนช่วยเราด้วยแบบ
เออ
ไม่อยากเลย
เฮ็ดจังได๋เบียกไว้เต็ม
เปลี่ยนเนาะ ว่าเรื่องมันแรง
ถังเท่าไหร่นี่พี่โอเล่
ถังถังเปล่าปะ
เออ
ไม่รู้พี่ซื้อไว้ตั้งเดือนนานแล้ว
น่าน่าซื้อมาใช้อ่ะ พอดีกินเหล้ากินเหล้าครั้งหนึ่งถังนี้พอดีอ่ะ
กำลังดีเลยนะน้อยมันน้อย
รถมันคือ
เต็มที่ก็สองรอบ
น้อยมันน้อย
สะดุด
เนาะ
เดินเดี่ยวมันบ่เดี่ยว
เต็มที่มันมันใส่ได้ประมาณ
เหี้ยมันบ่ถึง
ครึ่ง
ทางเทือ
มื้อไหน
กระสอบถังนี้
น้ำมันก็
น้อยบวชน้อย
จอดจอดยุ่งที่กับบ่ติดแต่ว่าเหยียบ
จะหลุดไอ้มองอันนั้นเฮาเศร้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 าจูดละล่ะเออ
น่าจะ เท่าไหร่
ที่ได้เจียวนะ
เออ
ควบคุมบ่เนี่ย
จัดไป
เหี้ยมัน เหี้ยมันบ่ถึง
เฮ้ย พี่ พี่ดีพอไหม
งาน งานยังงานยังนี่
ฮะ
ดีไม่พอ
งานยังนี่งานยังนี่
ยังไม่พอ
งานอาวุธเดี๋ยวเช้านี่หรอ
บุญแอลพี่บุญแอลครับ เลี้ยงขอบคุณครับขอบคุณไอ้
ครับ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 
ไอ้ดีพอพ่อบ่
ไอ้ไส้น้องนุ่งทุกผู้ทุกคนครับที่
ไอ้ดีบ่พอ
บ่ได้ไปงานหรือจังใดก็มานี่ล่ะมากินน้ำกันนี่ล่ะ
เนี่ย
น้ำมันจะปวดแก้วเนี่ยโคกกันแล้ว มันหวานมัน
เฮ้ย
เราเอาละโคก
ครับครับครับจังห้วยนี่เลยแบบนี้
ไปเอาไปห้วยหนาจังหน่อย
อ่ะ
เอาแก้วเนี่ย
ว้าพูดแล้ว
ครับครับวันนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ได้บ่บอก
อ่ะ
บอกได้ได้บ่มีคนเอาไปเอาหรอบ่
บ่มีคนยกนั่นน่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะให้ลุงโทรไปหาลุงน้อง
อ่ะ ซิมอีกข้ามมือ
กินเขาแรก
ลูกน้องมันยังกินเขาบ่แล้วเฮาพากันไปยกเอาโลด
การผ่าน วันบานหาน่ะ
บ่มันสิแล้วแล้ว
บ่
แล้วทหารเก่ากินก่อน
เออโอ้ย
ผ่านครับ
สุดยอด
ผ่านทาน
อ่ะ
สุดยอด
เฮ้ยบอก
ครับครับ